ตัวนี้เป็นCalDigit T4 ใช้งานยังไงคะ
อ๋อครับ CalDigit T4 คือ storage ที่เก็บข้อมูลนะครับ ขนาดใหญ่ ซึ่งนะครับมีตั้งหลายไซส์เหมือนกัน <coughs> อย่างเช่นตัวนี้เนี่ย 16 เทราไบต์คือลูกละ 4 เทราไบต์นะครับ แล้วมันแตกต่างยังไงกับฮาร์ดไดรฟ์ทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้หนึ่งคือเป็น interface Thunderbolt 3 นะครับ
อืมค่ะ
สองคือมันสามารถที่จะ set RAID นะครับ ของฮาร์ดไดรฟ์ได้ ผมอธิบายคร่าวๆให้ฟังนิดหนึ่งครับว่า โดยฮาร์ดไดรฟ์ทั่วๆไปเนี่ยที่เราใช้อยู่เป็นตัวๆเนี่ยเราจะเรียกว่า JBOD นะครับก็คือลักษณะเป็นตัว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  ถ้าเกิดเรา format ให้มันเป็น JBOD ปุ๊บเนี่ย ฮาร์ดไดรฟ์4ตัวเนี้ยก็จะขึ้นอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปเราทั้ง 4 ตัวเลย
ค่ะ
เป็นแยกๆกันไปนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกที่ทำ RAID นะ RAID อันแรกเราเริ่มที่ RAID 0ก่อน
เดี๋ยวศูนย์
RAID 0เนี่ยคือการที่เอาฮาร์ดไดรฟ์ทั้ง 4 ตัวเนี่ยรวมกันแล้วเป็นแค่ตัวเดียว ซึ่งจะทำให้speed ของฮาร์ดไดรฟ์เนี่ยวิ่งเร็วมากๆนะครับ
อืม
ก็คือ 4 ตัววิ่งช่วยกันวิ่งนะครับในการส่งข้อมูล
ค่ะก็คือการ merge รวมกันเป็นหนึ่ง
ใช่ ข้อดีของมันคือ speed เร็วขึ้น
ค่ะ
แต่ข้อเสียมันก็มีนะ ถ้าเราทำอย่างนี้ กรณีที่ฮาร์ดไดรฟ์ลูกใดลูกหนึ่งเสียปุ๊บเนี่ย
ก็จะไปทั้งหมดเลย
งานจะหายหมดเลย
ค่ะ
นะครับรองลงมาก็คือจะเป็น RAID 1นะครับ
เรทหนึ่ง
ครับ RAID 1คืออะไร RAID 1หรืออีกอันนึงเรียกว่า mirror นะครับ
ค่ะ
ก็คืออย่างถ้าคุณดูอันเนี้ยเราสามารถที่จะ format ให้ฮาร์ดไดรฟ์เนี่ย แต่ละลูกเนี่ยเก็บงานเหมือนกันหมดเลย
อืม
ทั้ง 4 ลูกเลยนะในกรณีอย่างนี้ งานเนี่ยจะเหมือนกันหมดเลย
ก็เหมือนการ backup นั่นเอง
ใช่เหมือนการ backup นั่นเอง
ค่ะ
ข้อดีตรงนี้บางทีเนี่ยมันเป็นข้อดีว่าเราสามารถถ้าเกิดเรามีตัว CalDigit ตัว T4 หลาย ๆ ตัวอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราสามารถจะดึงงานจากตัวเนี้ยหนึ่งตัวเนี้ยไปเสียบอีกเครื่องหนึ่งเพื่อมันทำงานได้
ค่ะ
นะ อีกกรณีหนึ่งก็คืออันนี้เราเรียกว่า RAID 10 RAID 10คือเราทำ RAID 0บวกกับ RAID 1นะสังเกตนะ
เรทศูนย์บวกเรทหนึ่ง
ใช่เราเรียกว่า RAID 10คือเอาตัวมันเนี่ยทำเป็น mirror นะครับ
ค่ะ
อย่างละคู่ แล้วก็ รวมกันไปอีกทีหนึ่งเพื่อให้ได้พื้นที่เนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งแต่วิ่งที่ RAID 10คือทั้ง backup ด้วยทั้งวิ่งได้เร็วด้วย
อืม ค่ะ
แต่กินพื้นที่เยอะ ก็คือหมายความว่าจาก4เทราไบต์4ลูกเนี่ยจะเหลือแค่
อืม
2 ลูก
อืม
ที่มีพื้นที่จริงๆนะแต่ว่าจะวิ่งเร็วกว่าตัวนี้นะครับ
ค่ะ อือหือ
อีกอันหนึ่งรองลงมาเราเรียกว่า RAID
เรทห้า
5อันเนี้ยที่เราใช้กันเยอะที่สุดนะครับ RAID 5คือในกรณีที่เรามีฮาร์ดไดรฟ์4ตัวเนี่ยจะมี
อืม
1 ตัวเนี่ยนะครับ ที่จริงๆจะเรียกว่า backup ก็ได้แต่จริงๆเขาไม่ได้เรียกงั้นคือเป็นตัว parity check ข้อมูล เพราะฉะนั้นงานเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะรวมเป็นหนึ่งเดียวเหมือนกับคล้ายๆ RAID 0 แต่ข้อมูลที่เก็บได้เนี่ยจะเก็บได้แค่พื้นที่ประมาณแค่3ตัว
อืม อืมค่ะ
อีกตัวหนึ่งเปรียบเสมือน backup แต่ว่าไม่ใช่ backup ตัวใดตัวหนึ่ง มันจะ backup ซึ่งกันและกัน
backup รวม อ๋อซึ่งกันและกัน
เพราะฉะนั้นตัวใดตัวหนึ่งเสียเนี่ยงานยังไม่หาย
อืมค่ะ
speed ถือว่าดี
อืม
นะอาจจะสู้ RAID 0ไม่ได้ แต่ก็ดีกว่าทุก RAID ที่มีอยู่
อืม
นะครับ อันนี้คือเราเรียกว่า
ค่ะ
RAID
เน็ตห้า
5 ซึ่งใช้กันมากในวงการที่เราใช้ตัดต่อ พวกหนัง โฆษณาหรือละครทีวีต่างๆเนี่ยเราจะเซตให้ลูกค้าเป็น RAID 5ซะส่วนใหญ่
อือฮึค่ะ
นะครับ ยกเว้นแต่ว่าลูกค้าบางคนเขาบอกเออไม่เป็นไรหรอกฉันขอ speed เร็วแล้วกัน เพราะฉันจะไปตัด 4K หรืออะไรเงี้ยบางทีเขาก็ทำ RAID 0แทน
อืมค่ะ
นะครับแต่เขาว่ามี backup ของเขาอยู่แล้ว ตัวสุดท้ายก็คือตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะก่อนสุดท้ายแล้วกัน เราเรียกว่า JBOD นะครับเมื่อกี้เราพูดไปทีแล้ว
เจบอร์ด
ก็คือ เรามีฮาร์ดดิสก์ตัวเนี้ย4ตัว เราก็แยกไปเลยแต่ละตัวแต่ละตัวแยกงานกันไป
แยกกันขาดเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยก็จะวิ่งเหมือนฮาร์ดไดรฟ์ทั่วๆไปตัวเดียว แต่ว่าเราเห็นเนี่ยเหมือนเรามีฮาร์ดไดรฟ์4ตัวอยู่บนหน้าเดสก์ท็อป
อืม ค่ะ
นะครับ มันก็จะเป็นงานอีกประเภทหนึ่งซึ่งเราสามารถจะ eject งานของแต่ละตัวนี้ไปใส่
อ่าฮะ
เครื่องตัวอื่นได้
ความเร็วในการทำงานก็จะช้าลงหน่อย
ก็จะช้าลง
อ๋อค่ะ
นะแต่ตัวนี้นะครับก็คือว่าตัวนี้จะเป็นการผสมผสานกันระหว่างมี JBOD กับมี RAID 10 อยู่ตรงนี้ นะครับ RAID 10 ก็คือที่อธิบายไปแล้ว
อือฮึ
เพื่ออะไรเพื่อว่างานที่เรามาจาก JBOD เนี่ย เราสามารถมาเสียบเข้าตรงนี้ได้
อืม
ก็คือฮาร์ดดิสก์ทั่วไปเนี่ยก็มาเสียบตรงนี้มันก็จะเห็น
ค่ะ
เป็น JBOD นะครับ
ฟังก์ชันตรงนี้ก็คือสามารถเลือกได้เองเลย
สามารถเลือกได้คือใน storage พวกนี้มันก็จะมี utility ให้ในการ set up ว่าคุณจะ
อืม
set up แบบไหน แต่หลักๆเลยที่เราใช้กันมากก็คือตัวนี้
อืมค่ะ อ่าเรทห้านั่นเอง
นะครับเป็น RAID 5 ใช่ใช่
โอเคได้ความรู้
ซึ่งฮาร์ดดิสก์ที่เป็น RAID 5เนี่ยราคาจะค่อนข้างสูง
ค่ะได้ความรู้เยอะเลยนะคะวันนี้ แล้วก็ตัวนี้ค่ะถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งมาได้นะคะที่Pro Solution Shop นะคะก็ยังมีอยู่นะคะแต่ว่ามีอยู่ไม่กี่ตัวนะคะ โอเค